โอเคครับผมก็สวัสดีครับพวกผมนาย Crossbreaker ผมนี่อยู่ในเกม Cyberpunk 2077 กันอีกเช่นเดิมนะครับผม หลังจากที่เราไปสร้างอาณานิคม ในเกม Oxygen Not Included กันนะครับผม ตอนนี้ลุงทาเคมุระก็ ติดต่อมาแล้วนะ แล้วผมก็ไปฟาร์มของอะไรมา สักพักหนึ่งแล้วฮะ คือไม่ได้ฟาร์มเยอะนะ เพราะว่าติดออกซิเจนมากกว่าไง ที่เห็นคุณผู้ชม ลงรัวๆนะ มันก็ประมาณนั้นแหละฮะ ก็จริงๆผมอยากรอให้เขาแก้แบบอะไรให้เสร็จนะ แต่ว่า เผื่อใครติดตามผมไง แต่จริงๆเขาอาจจะดูช่องอื่นด้วยก็ได้นะ ก็ไม่ว่ากันนะผมขอแค่ว่าอย่า spoil กันก็พอเนาะ เบรกเอียด คือรถเราแบบไป ไอ้นี่ไง พอรู้วิธีไปหาแล้วแบบโหรถอย่างแรง รถแบทแมนอะ แรงจัดผมบอกเลย โอเคผมเดี๋ยวไปหาลุง ทาเคมุระดีกว่า ยังไง จัดแบบเบิ่มๆเลยนะ
Excellent timing.
ได้จังหวะพอดีเลยนะการสอบเนี่ยเป็น
I believe I have collected enough to drop.
ไงบ้างอะ ฉันว่าฉัน เก็บมามากพอแล้ว เก็บข้อมูลนะ
The complex is well guarded,
โซนคอมเพล็กซ์มีการคุ้ม กันแน่นหนาแต่เราน่าจะจัดการได้นะ
but we should manage. The floats stand in the main warehouse.
เกี่ยวจะจอดอยู่ที่โกดังหลัก แล้วงาน
Your task is simple,
ง่ายๆแค่เข้าไปข้างในให้ ได้
to get inside.
How?
อ่ะแล้วยังไง อะ
The more quiet, the better.
ยิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งดีแต่เธอเป็นโจรนี่ฉันจะไม่
But you are the thief.
สงสัยในความสามารถของเธอแล้วกัน
I will not question your skill. Once there, you must locate the largest platform and infect its system.
หลังจากเข้าไปได้เธอต้องหาแท่นที่ใหญ่ที่สุดและ แพร่ไวรัสเข้าไปในระบบซะ เข้าใจ บอ
Where are you gonna be?
I will create a diversion.
แล้ว ลุงไง ฉันจะเบนความสนใจให้พวก
They should not discover our intention.
มันจะไม่ควรรู้ว่าเราทำ รายการนะ
Do you know what Arasaka despises the most, confuses them?
รู้ไหมอาราสกาเกลียดอะไรมากที่สุด และอะไรที่ทำให้มันปวดหัวมากที่สุด
When communication fails,
ตอนที่ระบบ สื่อสารล่ม
when they cannot talk to each other,
พวกมันไม่สามารถคุยกันได้ไงล่ะ
they are first to cry,
พวกมันจะตะโกนว่า สิบหายเร็ว
sabotage.
แน่นอน
混乱するな。
โชคดีนะพ่อหนุ่ม
I'll be in touch.
แล้วฉันจะติดต่อไป โอเคครับลุง ไปอีก80 กว่าเมตร โอ้ไม่ไกล ไม่ตัดนะ ฝ่าเข้าไปด้วยนะ โอ้โห นี่หรือที่ต้องเข้าไปหรือ ขอดูหน่อย โอ้เพียบ ส่งสัญญาณสิ โอ้โห เต็มอักเลย คือแบบเต็มอัก ขอดูพี่คนนี้หน่อย เดี๋ยวลองลัดวงจรนี้เราไปปรับ up skill ใหม่ โหเกือบตายเนี่ยทีเดียว แต่ศัตรูมันเยอะอยู่นะ เราจะฝ่าเข้าไปเลยเหรอ มันจะดีหรือ โอ้ยเป็นพื้นที่ศัตรูเลยอะ เอาเฮ้ย อย่างเลยนี่ <laughs> ผมขอโทษ ผมไม่รู้ ผมแค่แบบเดินเข้าไปเฉยๆ เอ้าโหย เราก็ไม่รู้ไง ก็นึกว่าแบบ ไอ้นี่ปุ๊บเสร็จอ้าวแม่งเข้าไป alert เฉย โอ้โหเต็มอักเลย เข้าไปปุ๊บ alert เฉย ติดไฟ
Extremists must be eradicated!
โอ้โหเต็มอักเลย เป็นไงล่ะไป up skill ใหม่มาโคตรแจ่มแมว ค่อยๆลอยครับค่อยๆลอยอุ้ยมีหุ่นยนต์ มันมีหุ่นยนต์ อุ้ยมีข้างนอกด้วย ทีเดียว มันมีหุ่นยนต์ด้วยครับ ขอควบคุมหน่อยสิ ทำไมควบคุมไม่ได้ อุ้ย ลัดวงจรแม่ม โห ช่วยได้เยอะลัดวงจรปุ๊บช่วยได้เยอะ เฮ้ยผมว่าแม่งถ้าเก็บหมดนี่เสียเวลาคุณผู้ชมเว้ยเดี๋ยวผมแบบ ไปเก็บนอกรอบมาแล้วกันเนาะ อันไหนที่เป็นของม่วงขึ้นไปผมจะเก็บขึ้นมาเจอแล้ว
On sight!
You are to be quiet.
Things didn't go exactly as planned.
You are truly mad. I will try to distract them. Easy target when you step out.
เวแล้ว
Ah, even I see you now.
เฮ้ย โอ้โหระเบิด ผมเก็บแค่ของฟ้าแล้วกันนะ <laughs> อย่าระเบิด เฮ้ยลบ อยู่ไหนอ่ะ หัวทีเดียวยับ เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยมันอยู่นู่น ไหนวะ เห็นแต่ตรงนู้นไกลๆนู่นนะ โอเคผมแล้วก็ โอ้โหพี่เบิ้ม เข้าหัวไปดี600หลังกล่องอีกหนึ่ง นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่นี่ เรียบร้อย
Come on out. You're not in trouble.
เดี๋ยว AI งง ลุงแกงง สรุปตรงไหนวะ โคตรแบบคนไม่รู้ อยู่ตรงไหนอะ อ๋อนู่นเลย ขอใช้ ปืนแพนนัมหน่อยซิ อยู่ไหนวะ ช่างมันฮะ ไม่เจอก็ช่างมันตามนั้น
Okay, I'm in.
เข้าไปลุยเลย
Find the largest float. They are controlled from inside.
หาเกี้ยวอันที่ใหญ่ที่สุดอยู่ข้างใน
Could be an ordinary terminal.
เทคที่ว่าโอ้ย
How's things at your end? Good. I will reach the control room and make a terrible mess.
ก็ดีฉันจะเข้าไปห้องควบคุมป่วนให้ยับ ถ้าพร้อมแล้วนะ
When you finish, I'll make the system safe.
ถ้าเสร็จ ฉันจะพังระบบไปเอง โอ้เพื่อนเพียบ เอ้าทำไมเข้าไม่ได้ ฮะ ก็เข้ามาแล้วไง แต่ว่ามันไปไม่ได้ อย่างละนี่ ปืนนี้โคตรดีผมบอกเลย คือมันแบบถ้าเห็นตัวปุ๊บยิงทะลุได้เลยครับ ดีจัด ดีจัดประหลัดบอก นี่ แล้วยิงเข้าหัวนี่คือแบบ เต็ม ทำไมผมเข้าไม่ได้วะ เอียงเลยนี่ ก็บอกให้แฮกใช่ไหม เอาเฮ้ยเกมบั๊ก เอ้าไปไม่ได้เว้ย โคตรเวน หรือว่าต้องขึ้น โอ้โห โอ้โหมันจอดอย่างนี้ พี่เบิ้มกระจอกกันอย่างนี้ โอ้โหมันจ่อกันอย่างนี้ โอ้โหมันจ่อกัน <laughs> จ่อกันอย่างนี้ได้อย่างไร เอ๋ ตรงไหน ไม่เป็นไรเรามีเทคนิคอยู่ เฮ้ยหลัง อาจจะเล่นไม่เทพถูกใจใครบางคนก็ขออภัยด้วยนะ ก็บอกเลยว่าไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ เนี่ยวะ คือ เฮียทาเคมุระบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าแบบ ไปกระตกกระตากนะเว้ย อ๋อไม่เป็นไรฮะเฮีย ผมฆ่ายกครัว อยู่ไหนวะ ตัวมันน่าจะอยู่ล่างๆเลยนะนั่นไงเจอแล้ว ไก่ปูนเลย เฮ้ย อ้าวตกไปตายเฉย อยู่แถวๆนี้นะ มีทุกที่ฮะ โอ้โหมันไฟช็อตอีกแล้ว ผมเลยอย่างเซ็ง ตรงไหนอะโอ้โหอย่างไกล เข้าหัวไปหนึ่ง เจอนะน่าจะอยู่ข้างล่าง ทีเดียว ทีเดียวอย่างเทพ ไปฮะเดี๋ยวเรา เฮ้ย จึ๊บ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าโอ้โหศัตรูเพียบ โอ้ยโห เคลื่อนที่เคลื่อนที่ เหลืออีก3ตัว ข้างหน้าตัวหนึ่ง ไหนวะอ้าวอะไรของมันวะ นี่เนี่ยอยู่ บริเวณนี้อ๋อเจอละ หัวโผล่อะเพื่อน พี่เบิ้มไปหนึ่งตรงนู้นอีกหนึ่ง บอกเลยปืนนี้โคตรแจ่ม เจอแล้ว เยี่ยม บุกเข้าไปนั่นไง มาอีกสอง ประกบข้าง เอาตัวนี้ก่อน ไปหนึ่งเหลือริมโน้นตัวหนึ่ง นี่เนี่ยแถวๆนี้ ไม่ออกใช่ปะ ไม่ออกก็เข้า แหมรู้งานนะมีก้มด้วย มันรู้งานในพวกนี้ โอเคผม เขาอุตส่าห์บอกว่าห้ามแบบ ห้ามกระตกกระตากนะเว้ยวี <laughs> วีคนนี้นี่คือลุยลุยยับยับ
Float's ours to do with as we please.
จัดแบบเบิ่มเบิ่มเรายึดเกลียวได้แล้วนายสั่ง
To Tokyo if you want.
มันบิน ไปโตเกียวก็ได้นะถ้า ต้องการ
I just may do that. Good work.
ฉันก็อยากทำแบบนั้นนะ
Now it is my turn.
เก่งมาก ทีนี้ตาฉันละ
Can you see?
ออกจากที่นี่
Terrible chaos. Even the roof is snowy.
ปวดมาแล้ว
V, the roof. That is your way out.
วีหาทางออกเร็ว
There are buildings around,
มีตึกอยู่แล้วรอบเต็มไปหมด
smaller ones.
เลย
Use them to come down.
ตึกเล็กกว่าเพื่อลง
V, you must hurry. An Arasaka heavy approaching.
ต้องรีบ แล้วยานอาราสกากำลังมา โอเค กำลังครับผม เฮ้ยปืนมันมาว่ะ ช่างมันนะ กำลังงงปืนอยู่ โอเค ปิ๊บ
Fucking worked.
ได้ผล
Excellent work, V.
เยี่ยมมาก วี
Okay, what now?
จัดแบบ เบิ่มๆไปดิครับ
Now we retreat into the shadows and arm ourselves with patience.
ทีนี้ เราก็หายตัวไปในเงามืดแล้วก็อดทนรอ
I will contact you before the parade.
ฉันจะติดต่อเธอกลับ ไปก่อนที่ขบวนจะเริ่มจนกว่าถึงตอนนั้น
Until then, try not to get into any more trouble.
พยายาม อย่าก่อเรื่องล่ะเข้าใจ บอ
As if I wasn't in enough already.
อย่างกับฉันมีเป็นตัวปัญหากันแหละลุง เรียบร้อยผมจบ quest จัดแบบเบิ่มๆโอเคผมก็เดี๋ยวตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมความสนุกนะ โอเคผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ